สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ นู่นคุณยายเลี้ยงบอล ดูหนูสานะคะ นี่อ้อนพี่ฟิล์มแล้ว พาหนูเที่ยวนะคะ พี่ฟิล์มอ้อนพี่ฟิล์มแล้วนะคะ ดูเขากอดกันแน่นเลยนะคะนี่ เนี่ยอ้อนกันจะไปไหนคะ อ้อนพี่ฟิล์มจะไปไหน อยากให้พี่ฟิล์มพาเดินเที่ยวใช่ไหมนี่ หนูสาอ้อนอ่ะอ้อนอ้อนก่อนอ้อนอ้อนก่อนพี่ฟิล์มจะพาเที่ยวเร็ว
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวนะคะดูนะคะเขาจะอ้อนพี่ฟิล์มพาเที่ยวนะคะ โน่นดูเขาอ้อนนะคะนี่ ถ้าอ้อนอ้าว พาหนูเที่ยวหน่อย พาหนูเที่ยวหน่อยพี่ฟิล์ม นี่ <laughs> ยืนดีๆนะคะระวังล้มนะน้องฟิล์ม <laughs> สุพรรษาแรงเยอะนะคะ โอ้ยดูเขาอ้อนกันนะคะนี่ อยากพาพี่ฟิล์มเที่ยว จะพาพี่ฟิล์มเที่ยวใช่ไหม ค่ะเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะพาเที่ยวนะคะทำความสะอาดเสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะ อากาศนะคะตอนเย็นๆนะคะ อ้อนพี่สาวใหญ่เลย ความสุขของน้องนะคะ วันที่พี่ฟิล์มอยู่บ้านนะคะ ถ้าวันไหนพี่ฟิล์มอยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะอ้อนใหญ่เลยนะคะ อยากพาเที่ยวนะคะ เอื้อม หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยแล้ว เอ๊ะอะหลับตาลงหลับตาลง มีดินทรายให้เล่นด้วยนะคะเดี๋ยวนี้โอ้สบายใจเฉิบเลยช่วงนี้สุพรรษานอนเร็วมากเลยนะคะ ประมาณ4 ทุ่มนี่หลับแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีนะคะยุงไม่ค่อยมีนะคะก็จะหลับเร็วหน่อยนะคะ นอนทับข้างบนสิ โอ้ ความสุขพี่สาวกับน้องสาวนะคะ
เสร็จเรียบร้อย ต่อไปงานฟิล์มครับ
เอาดึงหัวกันแล้ว ดึงหัวแล้ว อากาศตอนเย็นๆนะคะนี่วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดรอบเย็นนะคะแล้วก็จะให้กินน้ำนะคะแล้วก็โยนหญ้าก็เป็นเสร็จนะคะตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะมีโยนรอบดึกอีกรอบนึงนะคะ อ้อนพี่ฟิล์มไปเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวเสร็จงานก่อนนะคะจะพาเที่ยวนะคะ ดูเขาอ้อนอ้อนนะคะถ้าอ้อนโอ้ย เดี๋ยวพี่ฟิล์มเสร็จงานแล้วจะพาเที่ยวค่ะ ได้เวลาออกเดินแล้วนะคะหนูสานะคะหลังจากที่อ้อนพี่ฟิล์มนะคะ ถึงเวลาออกเที่ยวแล้วไปเราไปกันเลยวันนี้ โอ้วันนี้ พี่จิได้อะไรคะนี่โอ้ได้ลูกบอลนะคะ ลูกบอลสวยด้วยนะสีสันสดใสมากเลย สีฟ้านะคะ
มาดอกแข่งกันใครจะได้เยอะมากกว่ากัน
เราจะมาเล่นกันนะคะ มาเร็วมาเร็ว แย่งพี่จีเร็ว ให้หนูสาเตะดูบ้างเลย จี
เดี๋ยวก็แตกฮะ
ลองดูลองดู เอา
เตะเราเตะเรา
เตะปังปังปังเร็ว ดูเอาพี่จีเข้าไปแย่งเลยทีนี้พี่ฟิล์มเข้าไปแย่งเลยลูก พี่ฟิล์มเข้าไปแย่งเลย เตะให้หนูสาเล่นด้วยเล่นเตะเอาถึงจะได้เล่นทุกคนนะ เตะไปเลยเตะให้หนูสาสิ เอาเข้าไปแย่งพี่ฟิล์มหน่อยเอาเห็นไหมนี่เขาเริ่มมีความสุขแล้วเห็นไหม เขาเริ่มจะมีความสุขแล้วเอา
แย่งแล้วแย่งแล้ว
เริ่มแย่งแล้วเริ่มแย่งแล้วโอ้ยวิ่งแล้ว พี่จีฟาวแล้วนี่พี่จีใช้มือจับ อ่ะหนูสากอดไว้แล้ว เตะเร็ว
เออปังปัง
ปังปังโอ้เตะขาหลังนะคะ หลังจากที่หนูสามไม่ได้ฝึกมาตั้งนานแล้วนะคะนี่เตะฟุตบอลนะคะ โอ้ออนพี่ฟิล์มอีกแล้ว ออนทำอะไรคะอย่างนั้นคะ
จับพอจับ
จับมาแล้ว
ให้สายแย่ง
เตะเตะเตะขาหลัง
เดี๋ยวส่งให้ เอาตามมา ตามมา เตะ ตกแล้วสา จับออกมาจับออกมา
จับออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไปละ
เออ อ่ะลองดูสิอ่ะเตะเป็นไหม
เฮ้ย
โอ้ยห่วงพี่ฟิล์มอีกแล้วห่วงพี่ฟิล์มอีกแล้ว
มา
พี่ฟิล์มอย่าเสียงดังสิคะหนูตกใจค่ะ โอ้
เอามา
เอามาเร็วเอามาให้พี่ฟิล์มให้พี่ฟิล์ม สนุกกันใหญ่เลยนะคะนี่ เด็กๆสองคนนะคะ เอา แย่งบอลกับพี่จีแล้ว กับพี่ฟิล์มบ้างเอา <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จับเอาจับเออจับเออจับ
จับไปให้พี่ฟิล์มเร็วจับไปให้พี่ฟิล์มจับไปให้พี่ฟิล์ม
เตะเตะเออเตะ
จับไปให้พี่ฟิล์มเร็ว จับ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 พี่ฟิล์มเร็ว
มาสามาแย่งมา มาแย่งมาแย่ง
มาแย่งแล้วมาแย่ง ให้หนูบ้างพี่ฟิล์มให้หนูบ้าง
เตะ
เอาจะทำยังไง ทำยังไงเอา
จับ
สาว
<laughs> ใช้มือจับใช่ไหม <laughs> นี่นะคะความน่ารักของเด็กๆนะคะ พาน้องเล่นฟุตบอลนะคะ ตอนเย็นๆอากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ ทำอะไรคะ อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เตะให้แล้วเตะมาฝั่งนี้
เตะขาหลังไปแล้ว
วางเด้อเอามา
ให้พี่ฟิล์มแล้วให้พี่ฟิล์ม นี่ความสุขใหญ่เลย อ่ะ ปัง
ร้อยตก ไม่ลงแล้วนะครับ เหนื่อยแล้ว
อ้าวสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะคะมาเร็วเด็กๆมาเร็ว มาจบคลิปกันก่อนแล้ว ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป นู่นพี่ฟิล์มอยู่ข้างล่างนู่นดึงพี่ฟิล์มขึ้นมาก่อน ดึงพี่ฟิล์มก่อนดึงดึงดึงเอาหนุนดึงขึ้นมาแล้วเอาดึงขึ้นมาแล้วโอ้ยเก่งมากเลยอ้าวเด็กๆเรามาปิดคลิปกันวันนี้อ่ะ
จับไป
มาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน มา
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ